Bonjour วันนี้นะคะดิฉันก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Le Sacré Coeur มหาวิหารพระหฤทัยแห่งมงมาร์ตหรือชื่อในภาษาฝรั่งเศสคือ Basilique du Sacré-Cœur de Montmartre เป็นโบสถ์และมหาวิหารรองในคริสตจักรโรมันคาทอลิกค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดของกรุงปารีส หรือที่เรียกว่ามงมาร์ต สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแก่พระหฤทัยของพระเยซูค่ะ ปัจจุบันนะคะถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวหลักของกรุงปารีส ด้วยถือเป็นอนุสาวรีย์ของทั้งสองด้าน คือทางด้านการเมืองและด้านวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งโบสถ์นะคะได้ถูกออกแบบโดยคุณโปลอบาดี เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ คุณโปลอบาดีนะคะ เป็นสถาปนิกชาวฝรั่งเศสที่เป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบเจ็ด สถาปนิก ผู้ชนะการประกวดและเริ่มการก่อสร้างในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ และเสร็จสิ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ค่ะ ภายหลังจากการเริ่มต้นก่อสร้างส่วนฐานรากไม่นานนะคะ คุณโปลอาบาดีก็ถึงแก่กรรมลงในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ โดยมีสถาปนิกอีก ห้า คนรับผิดชอบต่อ โดยในระหว่างการก่อสร้างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ได้ทำให้การก่อสร้างหยุดชะงักลง จนเสร็จสิ้นภายในหลังสงครามโลกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ค่ะ และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามูลค่าการก่อสร้างคิดเป็นเงินประมาณ เจ็ด ล้านฟรังก์ประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทไทยค่ะ โดยมาจากการบริจาคทั้งสิ้นเลยค่ะ รูปแบบทางสถาปัตยกรรมของโบสถ์มีความเป็นเอกลักษณ์มากในยุคนั้นค่ะ โดยสถาปนิกเจ้าของโครงการคุณโปลอบาดี ได้เรียกว่าสถาปัตยกรรมแบบโรมันไบแซนไทน์ค่ะ ซึ่งจัดว่าแปลกใหม่เพื่อแสดงออกถึงการต่อต้านสถาปัตยกรรมแบบฟื้นฟูบาโรก ดังที่ปรากฏที่โรงอุปรากรบาแลกานิเย่อย่างสิ้นเชิงค่ะ การออกแบบโบสถ์ได้หยิบยกสัญลักษณ์ของลัทธิชาตินิยมในสมัยนั้นมาเป็นองค์ประกอบด้วยค่ะ ตัวโบสถ์นะคะก่อสร้างจากหินปูนประเภททราเวอร์ทีนค่ะ โดยคุณสมบัติพิเศษของหินชนิดนี้จะมีการคายแคลเซียมออกมาเป็นระยะทำให้คงความขาวของสิ่งปลูกสร้างได้ยาวนานในสภาวะอากาศต่างๆค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำทิพย์ฟองสานุวงศ์เลขที่ สามสิบเก้า ชั้นม ห้าทับหก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ แม็กซี่